ทุกคนครับมีตลาดเปิดใหม่แถวปทุมธานี เปิดได้ไม่ถึงเดือนนะครับ เป็นตลาดที่ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองมากันนะครับ ชื่อว่า ตลาดทรัพย์ปทุมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศยามเย็นนะเพื่อนๆก็6 โมงกว่าแล้วนะครับ ตลาดทรัพย์ปทุมนะ ที่นี่เนี่ยจุดเด่นเลยก็คือ จอดรถฟรีนะเพื่อนๆ ขับรถเข้ามาจอดได้เลยนะครับเขาไม่ได้คิดค่าจอดรถนะครับ แล้วก็เราก็จอดรถกันแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในตลาดเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเดินตั้งแต่ เราอยู่ตรงท้ายซอยก็คือมีซอย 9 มันมีทั้งหมด 9 ซอยเนาะ เดี๋ยวเราเดินตั้งแต่ซอย 9 เข้าไปแล้วก็ยันไปซอย 1 แล้วกันนะเพื่อนๆนะ เข้ามาร้านแรกก็จะเป็น หมูสดนะครับ มีหมูสดนะครับ เพื่อนๆใครอยากได้หมูสดก็มานะครับ ด้านขวานี่ก็จะเป็นปลาสดนะครับ มีปลาสดมีของสดนะครับ มีปลาแม่น้ำปลาน้ำจืดนะครับ เป็นเจ๊ปูปลาสดนะครับ แล้วก็มีร้านขายต้นไม้นะครับ ร้านขายต้นไม้นะครับ มีเสี่ยงโชคได้ด้วยนะครับ ถ้าไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีไส้กรอกอีสานนะอ่ะเดี๋ยวเราลุยกันไปยาวๆเลยนะเพื่อนๆดูว่ามีอะไรกันแบบคร่าวๆนะ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นร้านเบเกอรี่นะเพื่อนๆมีเบเกอรี่นะครับ แล้วก็มีขายแบบว่าพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านนะ ราคาไม่แพงนะครับ โอเค เดินยาวต่อไปเลยนะครับ มีร้านขายโทรศัพท์มือถือด้วยนะเพื่อนๆ เปลี่ยนเคสอะไรก็มาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแผงที่ยังเป็นแผงว่างอยู่นะเพื่อนๆนะ เพราะมันเป็นตลาดใหม่เนาะ อาจจะใช้เวลาในการให้คนเข้ามา มีร้านผลไม้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ตรงนู้นก็จะเป็น ตู้กดตุ๊กตานะ แล้วก็มีร้านขายอาหารสัตว์นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทางซอยต่อไปเลยดีกว่านะเพื่อนๆนะ เดินเข้าไปดูว่าข้างในมีของกินอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆ มาเลยมาเลย ปึ๊บ ไปทางไหนดีไปทางไหนดี อุ้ยนี่อันนี้เป็นร้าน ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูแม่สีนะครับ ขาหมูแม่สีน่ากินมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีพวกของทอดนะครับ ของทอดแล้วก็มีพวกน้ำพริก
รับเงินสำเร็จ 40 บาท
นะครับ มีร้านขายแกงตักนะครับเพื่อนๆขายแกงตัก ใครที่แบบว่าตอนเย็นหลังเลิกงานก็ มาซื้อแกงตักกลับบ้านได้เลยง่าย ๆนะครับ แล้วก็มีที่ให้นั่งกินด้วยนะเพื่อนๆมีนั่งกินนะครับ แล้วก็มีใครกินเสร็จก็เอาภาชนะมาวางที่ใช้แล้วนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ บรรยากาศกว้างขวางดีที่จอดรถก็คือกว้างมากเพื่อนๆนะครับ แล้วก็โอ้ฝั่งนู้นมีเซเว่นด้วยเพื่อนๆครับ มีเซเว่นนะฮะตรงนู้นมีเซเว่นนะครับ ตลาดเปิดใหม่เลย มีชาไข่มุก น้ำชงน้ำชาฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าพวก ของน้ำของกินไอติมอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ข้าวหน้าไก่ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ นี่ข้าวมันไก่ก็มีนะเพื่อนๆนะ เอาเป็นว่าอยากกินอะไรคือมีหมดทั้งของสดของ ขนมนะครับผักสดก็มีนะเพื่อนๆผักสดก็มีนะฮะ นี่เดินเข้ามาดูฝั่งนี้ นะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมของตลาดนะครับผลไม้ก็มีนะครับเพื่อนๆผลไม้ก็มี นะครับไข่ไก่สด ไข่ไก่สดก็มีนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีห้องน้ำให้บริการนะเพื่อนๆมีห้องน้ำสะอาดให้บริการด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาเพื่อนก่อนไม่รู้เพื่อนผมหายไปไหนละ เมื่อกี้เดินลงมากะว่าจะมาซื้อของกินด้วยกันหายจ๋อมไปเลย อันนี้เป็นร้านไส้กรอก ส้มตำหอยแครง ยำหนงยำแหนมมีหมดนะเพื่อนๆนะ พวกเป็ดพะโล้ไก่ต้มน้ำปลาก็มีนะ นะครับ อ่ะเจอเพื่อนละเจอเพื่อนละ นี่เพื่อนได้อะไรไปกินเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
มีอะไรกินไหมคะ
ไม่รู้ ก็ไก่แดงกินดิ
ฮะ
ไก่แดง
เธออยากกินเหรอ
เออฉันอยากกินไก่แดง อันนี้ไก่แดงนะดาวไก่แดง10 บาทเอาตูดไก่
เราชอบตูดเหรอ
เออกินตูดไก่
ตับไหม
เอาตับด้วยแล้วก็อันนี้ด้วย เอาไปเผื่อหมูไหม
อืมเอาไปอันหนึ่ง
ได้ วิ่งจ่ายไปก่อนได้ไหม
สี่ไหม ได้เท่าไหร่คะ 40จ้ะ
10นี่
เอาน้ำตกด้วยไหมเธอ
ได้
ไปสั่งเราไปซื้อน้ำ
ขอบคุณครับ เราได้ไก่แดงมาแล้วหนึ่งนะครับ ไก่แดงมาแล้วหนึ่ง อ๋อนี่ไง เพื่อนเพื่อนก็คือนั่งอยู่ตรงนี้ ไปกินยำหรือส้มตำไหม
สั่งแล้วสั่งแล้ว
สั่งแล้วก็กินด้วยนะ
เออกินด้วยกัน
เอาข้าวเหนียวไม่จะกินที่บ้านเนี่ย
เอาข้าวเหนียว
แล้วก็เอาไอ้ไส้กรอกอันใหญ่อันยาวอันหนึ่ง ไส้กรอกอันนั้นแต่ นั่งนี่หน่อยนะให้เกียรติละ
เป็นยังไงบ้างได้
ก็เป็นตลาดใหม่นะพี่หมูนะ
ใช
ตลาด่นี้ก็คืออยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่สามโคก
อยู่สามโคกนะเพื่อนๆก็ชื่อว่าตลาดทรัพย์ปทุมเป็นตลาดเปิดใหม่แนะนำเลยนะเพื่อนๆมันโล่งสบายแล้วก็ที่จอดรถฟรีนะที่สำคัญ
เพราะว่า หน้าดำ
อ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะเพื่อนๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสุขใจสวัสดีครับ